ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทน นายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกชายมอบให้นายวงวชิระขาวทองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตหนึ่งอำเภอรัตภูมิเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนเทศบาลตำบลกำแพงเพชรคัพครั้งที่หนึ่งณสนามกีฬาเทศบาลตำบลกำแพงเพชร ชิงเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท การแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าวนี้จัดขึ้นโดย มีวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ยากจนในพื้นที่ โดยกำหนดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาพร้อมกันนั้นนายวงวชิระขาวทองยังได้มอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันฟุตบอลในรายการนี้ด้วย การ จัดการแข่งขันฟุตบอลจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อหาทุนการศึกษาให้กับน้องๆยากจนขาดแคลนเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีและยังเป็นการส่งเสริม ให้เยาวชนในพื้นที่ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยเทศบาลกำพลกำแพงเพชรจัดขึ้นมาเป็นครั้งที่หนึ่งและ จะยังมีจัดในครั้งที่สองครั้งที่สามต่อไป ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง